ข้าวที่ฮวงใหญ่ข้าวที่ได้หลายเม็ดบ่บ่หลายเม็ดอยู่ช่วงนี้เลย
โอ้ช่วงนี้สำคัญนะพี่น้องอ๋อดอกจันสองดอกเลย
สำคัญเลย เออสองสามดอกนี่ละมันสำคัญที่สุดเลยช่วงเนี้ยเพราะว่าเพื่อที่ไปเลี้ยงเมล็ดให้เม็ดมันใหญ่มันเต็มให้มันตรงได้หลายที่สุด
อืม
เฮาสิเฮ็ดเอากำไรหรือว่าเฮาสิเฮ็ดเอาผลผลิตเฮาสิต้องกอบโกยเอาอย่างเดียวบ่กับพื้นที่ของเฮาเนี่ยคนเฮาเกิดมาแล้วมันก็ตายจากไปหรอกพี่น้องมันอยู่ได้บ่โดนเฮาก็เอาที่เฮาได้ใช้ได้กินนี่แหละแล้วเฮาก็รักษามันไว้
อืมก็ต้องคิดถึงคน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุระเกษตรฟาร์มครับคลิปนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องดูแลรักษาข้าวจั่งใดมันค่อยสิได้ฮวงใหญ่ๆผลผลิตหลายๆพี่น้อง
เขาจั่งใดค่อยว่าฮวงใหญ่อธิบายคำว่าฮวงใหญ่แหน่คือจั่งใด
ข้าวฮวงใหญ่นี่ก็ฮวงหนึ่งก็ได้หลายเม็ดแล้วครับ
อ๋อฮวงหลายเม็ด
อืมมันสิยาวยาวก็ยาวใหญ่ก็ปุ้ม
อ๋อมันอ้วนหรือมันยาว
ถึงยาวถึงปุ้มแล้ว
โอ้ <laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวบ่
ถึงใหญ่ถึงยาว
<laughs>
มันเขาสิบำรุงจั่งใดล่ะพี่น้องข้าวทุกสายพันธุ์มันก็เฮ็ดได้เบิดล่ะคันเฮาบำรุงถูกช่วงถูกเวลาน่ะมันสามารถเฮ็ดให้ฮวงใหญ่ได้เบิดละ
อืม ฮวงใหญ่นี่ต้องเทียบกับลักษณะประจำพันธุ์ของเขาแม่นบ่
แม่น
อ่าว่าจั่งสมมุติว่าฮวงนี่อ่าเพิ่นวิจัยมาว่าได้ร้อยสองร้อยเม็ด
เออ
เออ
ครับเฮาสิได้เฮ็ดให้ได้ส่ำเพิ่นล่ะหรือว่าหลายกว่าเพิ่น
เออ เอออันนั้นคือลักษณะฮวงใหญ่แล้วก็สิเว้าจากประสบการณ์ว่าซั้นเถาะ
ประสบการณ์อีกละประสบการณ์บ่ทันหลายปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าก็บ่ทันขาดทุนเด้ล่ะเฮ็ดนามาก็ได้
อา <laughs> บ่ขาดแล้วลดต้นทุนอย่างเดียว
ลดแล้วครับลดต้นทุนน่ะเพิ่มผลผลิตแล้วครับเพิ่มกำไรแล้วลดได้เริ่มแรกเลยพี่น้อง <coughs> เฮาหว่านข้าวนี่บ่ต้องเกินไร่ละยี่สิบห้ากิโลเด้อพี่น้องบ่ให้เกินนี้คันเกินนี้มันหนาโพดข้าวมันต้นน้อย
อืมเริ่มตั้งแต่หว่านเลย
เปลือง เริ่มจะหว่านเลยเอาแต่หว่านขึ้นมาเลย
อ๋อ
เปลืองปุ๋ยกับเปลืองอันนี้เฮาเว้าเว้าถึงข้าวอายุสั้นนะพี่น้องบ่เกินร้อยมื้อหว่านหว่านข้าวบ่เกินไร่ละยี่สิบห้ากิโลพอหว่านปุ๊บฉีดยาคุมแล้วก็เอาน้ำเข้ารอบแรกนี่ใส่ปุ๋ยรอบแรกเลยพี่น้องบ่เกินสิบห้ามื้อเฮาต้องใส่ใส่ยูเรียสี่หกศูนย์ศูนย์น่ะไร่ละห้ากิโลพอ
อืม
อันนี้รอบแรกกระตุ้นกระตุ้นให้เขายืดให้เขาขยายใบกว้างละคือเขาว่าไปในคลิปที่ผ่านๆมาเขาใส่บ่ต้องใส่หลายพี่น้องไร่ละห้ากิโลพอห้าถึงเจ็ดบ่บ่ต้องเกินนี้
อืม
ซ้ำนี้พอเดี๋ยวรอบสองห้าถึงเจ็ดนี่บ่ให้เกินสิบห้ามื้อเนาะเขาต้องหว่านเขาต้องหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยวางยาหอยอืมแล้วพอผ่านไปยักอาทิตย์หนึ่งเขาก็ฉีดน้ำหมักผู้ใดมีน้ำหมักมีฮอร์โมนก็ฉีดไปบำรุง ข้าวได้ประมาณ ยี่สิบห้ามื้อถึงสามสิบมื้อ เราต้องใส่ปุ๋ยรอบสองพี่น้อง ตอนนี้เรารอบสองสร้างต้นเราใส่ยูเรียผสมสิบหกยี่สิบศูนย์ละเพื่อขยายต้นให้ต้นมันใหญ่ คันคันมันได้ต้นใหญ่นี่
อืม
โอกาสหวงสิใหญ่มันก็สูง เราเฮ็ดต้นให้มันใหญ่ก่อน
อืม
อืมสำคัญเลยเนี่ยพี่น้องคือตอนนี้ละปุ๋ยรอบสองเนี่ย เขาสิหวงใหญ่เขาสิได้หลายเม็ดบ่บ่หลายเม็ดอยู่ช่วงนี้เลย
โอ้ ช่วงนี้สำคัญนะพี่น้องเออ
สำคัญเลย
ดอกจันสองดอกเลย
เออสองสามดอกพุ่นละมันสำคัญที่สุดเลยช่วงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขาสิสร้างเมล็ดไว้ในลำต้นเขานะคันลำต้นใหญ่เขาก็สร้างเมล็ดหลาย
อืม
เมล็ดหลายมันก็ต้องเฮ็ดให้รวงใหญ่
โอ
ช่วงนี้เป็น้ช่วงที่สำคัญที่สุดเลย
อ
สำหรับ
ืม
ผมที่เฮ็ดมานะพอรอบสามปุ๊บเนี่ยเขาสิใส่ปุ๋ยยูเรียผสมสูตรสิบห้าอันนี้มันมันบ่ได้สร้างหวงบ่ได้สร้างเมล็ดแล้วเด้พี่น้อง
อืม
มันก็ใส่ลงไปแค่ให้ต้นข้าวเขาสะสมอาหารเพื่อที่ไปเลี้ยงเมล็ดให้เม็ดมันใหญ่มันเต็มให้มันตรงได้หลายที่สุด
อืม
ครับอันนั้นมันก็ไปเป็นการเพิ่มผลผลิตเรื่องน้ำหนัก
เออ
เรื่องสะสมแป้งในเม็ดคันเราอยากได้เมล็ดหลายหวงหลายเราต้องไปใส่ช่วงก่อนอายุสามสิบมื้ออันนี้เว้าถึงข้าวเบาเลยพี่น้อง
ข้าวนาปรังเนาะ
ข้าวนาปรังข้าวเบาอายุบ่เกินร้อยมื้อ
อ่า เออ อายุบ่เกินร้อยมื้อ
เก้าสิบถึงร้อยมื้อเนี่ยคันเราอยากได้หวงใหญ่ล่ะเราต้องเน้นเลยช่วงบ่เกินสามสิบมื้อเราต้องใส่ปุ๋ยอ่ะยี่สิบห้าถึงสามสิบเนี่ย
อืม อืม ปุ๋ยที่เฮ็ดให้ขยายลำต้น
ลองเบิ่งก็ได้พี่น้องบ่ต้องฟ้าวเสียผมลองเฮ็ดเบิ่งช่วงนี้ล่ะเราใส่ให้เขากินให้เต็มที่ให้อิ่มเลย
เออ
จังใดก็หวงใหญ่ผมรับประกันเลย
<laughs> เอาบัดนี้ปัจจัยเรื่อง เรื่องใส่ปุ๋ยเว้าไปแล้ว
แม่น
อ่า มีอย่างอื่นอีกบ่ เรื่องน้ำ เรื่องดิน เรื่องหยังบ่
น้ำก็มีส่วน เขาอายุสั้นผมสิบ่เฮ็ดดอกปล่อยแห้งแกล้งเขาผมบ่เฮ็ดเด้อพี่น้องผมเอาน้ำใส่
เออ
อัดอย่างเดียวเพราะว่าผมเฮ็ดเขาอายุสั้นเขาเบาผมเล็งให้ใหญ่อย่างเดียวเลย
อ๋อ ก็คือมีน้ำตลอด
มีน้ำตลอด
เฮ็ดให้ ให้เอาน้ำใส่ไว้ตลอด
ครับ
อ่า นี่อย่าให้ได้ขาดน้ำ
ครับ
อันนี้ห่วงใย
ครับนี่ล่ะได้ห่วงใหญ่
อืม อืม เว้าเรื่องว่าเริ่ม เริ่มจากเราหว่านพู้นละ
แม่น
อืม เอาบัดนี้คันหว่านหลายกว่ายี่สิบห้าโลจั่งจะว่าน่ะ มันสิบ่ได้ต้น
ข้าวหนา
สิบ่ได้ต้นหลายก็สิบ่ได้ฮวงหลายบ่บาดนี้
ก็ได้หลายแล้วข้าวมันหลายเนาะหว่านหลาย
เออ
เออมันก็ต้องใส่ต้นทุนหลายเด้บัดนี้พันธุ์ข้าวเจ้าก็ต้องใส่หลาย
แล้วมันสิฮวงใหญ่บ่
มันบ่ใหญ่แล้วข้าวมันหนามันก็ต้นน้อย้
โอ คันมันหลายต้นมันก็บ่ใหญ่
แม่น
โอ้ คันอยากเลี้ยง เรียกเว้าเรื่องฮวงใหญ่นี่คือต้อง ประมาณนี้ละ ยี่สิบห้า โลต่อไร่นะเวลาหว่านอย่าให้อืม
แม่นมัน มันบ่ได้บางเด้พี่น้อง มัน มันพอดีมัน เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ คือ ระยะห่างมันน่ะพอดี มัน มันบ่ได้ห่างดอก ข้าวมันสิแตกกอได้ หั้งแตกได้บ่หลายคือกัน
อืม
แตกได้ระดับหนึ่ง
อืม
คันข้าวถี่นี่ มันบ่แตกดอกพี่น้อง
อ๋อ มันก็สิได้ฮวงน้อย โอ
หวงน้อย ห้ลายหวงก็แม่นอยู่ แล้วเจ้าสิหว่านหลายเฮ็ดหยัง หว่านข้าวหลาย เจ้าก็ต้องใส่ปุ๋ยหลาย
โอ้ มันก็หลายมาตั้งแต่พันธุ์ข้าวแล้ว ปริมาณต้องใส่พันธุ์ข้าวหลายหลาย
แม่น
โอ
เออ
้
ใส่พันธุ์ข้าวหลายก็ต้องใส่ปุ๋ยหลาย
อา
โรคแมลงมันก็เป็นง่าย เจ้าก็ต้องฉีดยาบำรุงรักษา ยาเจ้าต้องถึง ปุ๋ยเจ้าต้องถึง
เออ
สุดท้ายแล้วเจ้าเกี่ยวข้าวผลผลิตออกมา หักลบกำไรต้นทุนออกมาได้ให้ละส่ำกันกับเจ้าเฮ็ดห่างน่ะ แล้วเจ้าสิเฮ็ดหลายไปเฮ็ดหยังมันเมื่อย เราเว้าเรื่องกำไรเนี่ย กำไรสุทธิที่เราสิได้ที่เราหักต้นทุนออกไปแล้วเนี่ย
อืม
เราเฮ็ดงานน้อย เราหว่านห่าง เราบ่ได้หว่านห่างเดะ เราหว่านพอดี
อา หว่านพอดีอะ
เออแล้วเรา เราเฮ็ดงานเนี่ย เราเฮ็ดน้อย ใช้ยา ใช้ฮอร์โมน ใช้หยังอะ ใช้ปุ๋ยก็น้อย
อ๋อ
มันก็เฮ็ดให้เราประหยัดแรง
ประหยัดแรง เพราะว่าเราเน้นว่าแบบ เฮ็ดด้วยเรา
อืม
เท่าที่เราเฮ็ดไหว
แม่น
อา หว่านปุ๋ยก็พอดี
เออ
เออหว่านข้าวอืม
เราก็บ่ต้องแบกปุ๋ยหลายมาหว่านเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าต้นข้าวเรานี่มันบ่หลายคือเขาหว่านสามสิบสี่สิบโลต่อไร่จั่งซี้
อืม อืม
ต้นข้าวมันหลายมันก็แม่น มันก็ต้องปุ๋ยใส่หลาย เราก็ต้องแบกลงไปหว่านหลายเด้พี่น้อง
เออ
เออ เจ้าจ้างโดรนมาหว่านเจ้าก็ต้องจ้างหลายคือกัน เพราะเจ้าหว่านปุ๋ยหลายอะ
อา ซื้อปุ๋ยเอาละ ต้นทุนน่ะสำคัญ
เออต้นทุนปุ๋ยเจ้าก็หลาย
ซื้อปุ๋ยหลาย เออ
แล้วก็ระยะยาว เจ้าหว่านปุ๋ยหลาย ดินเจ้าก็เสื่อมเร็ว
โอ้
ครับ
มันก็ต้องรักษาดินไปนำเดะ
แม่น มันเป็นปุ๋ยเคมี
อ๋อ อันนี้ก็คือเราก็ต้องดูแลไป ดูแลดินไปนำบ่แม่นว่าดินเสื่อมโทรมไป
แม่นระยะยาว ครับ
หว่านใส่ปุ๋ยอย่างเดียวบ่เอา อ่า อันนี้คือแนวทางของเจ้าเนาะ
บ่เอา แม่น
อ้าว ประมาณนี้
แล้ว แล้วเราก็คิดเบิ่ง คันเราเฮ็ดขยายออกไปหลายหลายคนเนี่ย ผลกระทบปุ๋ยระดับประเทศเราก็ต้องได้นำเข้าน้อยลง มันก็เป็นผลดีเดะ
เออ
อืม เราบ่ได้ช่วยแต่เราเดะ เราช่วยประเทศคือกัน เพราะว่าประเทศเราผลิตปุ๋ยเองบ่ได้เนาะ
อ๋อ
เรานำเข้าอย่างเดียว
อืม
ในเมื่อเราใส่น้อย เราเฮ็ดน้อย ต้นทุนน้อย แล้วกำไรมันได้ส่ำกันกับเฮ็ดหลาย เราสิไปเฮ็ดหลายให้มันเมื่อยเฮ็ดหยัง เราสิเฮ็ดเอากำไรหรือว่าเราสิเฮ็ดเอาผลผลิต แล้วที่เราเฮ็ดไปเนี่ย เราสิต้องกอบโกยเอาอย่างเดียวบ่กับพื้นที่ของเราเนี่ย ที่เราสิใส่ปุ๋ยลงไปให้มันทำลายพื้นดินเนี่ย แล้วพื้นดินเนี่ยที่เราสิส่งมอบมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานเนี่ย เจ้าสิส่งแนวดีดีไปรึส่งแนวที่มันเสียมันเสื่อมโทรมไปให้เขา
อืม อืม
เจ้าก็คิดทบทวนเบิ่ง เราบ่ได้อยู่ตลอดไปเดะ เราต้องส่งต่อ เราก็ต้องสมควรส่งต่อแนวดีดีไปให้เขา ถนอมรักษามันไว้เนี่ย เอาออกมันมาเทื่อละหน่อย โดยที่เราบ่ต้องโลภหลาย
เออ เออ
เอามาเทื่อละหน่อยแล้วก็รักษามันให้ดีเพื่อที่สืบทอดไปให้ลูกให้หลานให้เขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินต่อไปข้างหน้าน่ะ
อืม
ก็ต้องคิดฮอดหม้องนั้นนำพี่น้อง บ่แม่นว่าเราสิมากอบโกยเอาอย่างเดียว เรา คนเรามันเกิดมาแล้วมันก็ตายจากไปดอกพี่น้อง มันอยู่ได้บ่โดน เราก็เอาที่เราได้ใช้ได้กินนี่ล่ะ แล้วเราก็รักษามันไว้
อืม ก็ต้องคิดถึงคนรุ่นหลังไปนำ
แม่น มันบ่ต้องมากอบโกยเอาแต่เราดอก
อืม อืม
เราก็
<chuckles>
เอาเท่าที่เราพอใจ เราบ่ต้องเอาหลายดอก
เอาเท่าที่พออยู่ได้เออ
แม่น พออยู่ได้ เราบ่ได้เฮ็ดรอบนี้รอบเดียวแล้วเราเซาเฮ็ดดอกพี่น้อง เราได้เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย
อืม ถึงว่าเฮ็ดบ่ไหวพุ่นล่ะเบิ่งทรงอะ
จนว่าเฮ็ดบ่ไหวพู้นล่ะ บ่แม่นว่าเฮ็ดรอบนี้แล้วสิเซาเฮ็ด
เออ
กูต้องเอาหลายหลาย
เออ
มันบ่แม่นดอกพี่น้อง เราเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย
อืม
ดูแลรักษาไป
อ๋อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้
ครับ
ที่จริงเขาก็มาเว้าเรื่องอันเฮ็ดข้าวฮวงใหญ่แล้วเนาะ
เออ เรามันหั้งลามไปล่ะพี่น้อง
<laughs>
เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย เว้าไปก็เว้าหลาย อย่าฟ้าวรำคาญ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ
เอาโอเค ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง
ข้อยก็มันแข้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ